ตีสองสิบสอง เยอะมาก นี่สั่งแบบทุกอย่างที่เขามีในเมนู โอ้โห
นี่ อืม ตอนเนี้ยหมื่นหนึ่งอ่ะให้เลย
อ่ะ โอ้โห เดี๋ยวปิดร้านเลยใช่ไหมกินเลย
หมื่นหนึ่งให้แล้วกลับเลย ไม่ไหวละ
รายการนี้เป็นความสามารถของลิ้นพวกเราสองคน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชิม อร่อยเด็ดเข็ดดอย เด็ดเข็ดดอย อยู่ที่ไหนจะตามไปชิมจะแค่ไหนจะตามไปลองไกลแค่ไหนเราก็จะไป ต้องไปชิมให้รู้อร่อยเด็ดเข็ดดอย เด็ดเข็ดดอย
สวัสดีครับอร่อยเด็ดเข็ดด๋อยวันนี้นะครับผมแปลกๆนิดนึงใช่ไหมฮัลโหล
ไม่รู้ว่าจะพูดสวัสดี good night good morning หรืออะไรเลย โอ้ยง่วงมากๆนะ แต่เรามีภารกิจ เพราะว่าเราจะไปลองกินอาหารที่มันเปิดตั้งตีห้า
คือนอนกำลังแบบสบายอันนี้ไม่ได้แบบมานั่งเล่นละครโกหกเลยนะคือตอนนี้เป็นเวลาตีหนึ่งยี่สิบ เอ้ยก็จะขับรถไปนู่นนี่นั่นคือตีสองร้านเขาปิดตีห้า
ลุกค่ะ ไปค่ะ อร่อยเด็ดเข็ดด๋อย ไปดูดีกว่าว่ามันจะเด็ด
หรือว่ามันจะดอย
ไปค่ะ
โคโรนาไปนะ ถึงแล้วนะฮะตอนนี้อยู่ที่หน้าร้านที่เราบอกว่าเราจะมา
จะมากิน
เออใช่
ตีสองสิบสองร้านเขาปิดตีห้าคนไม่ได้น้อยนะจ๊ะ บอกเลยเวลาตีสองแต่คนในร้านที่ถือว่าแน่นเลยนะสำหรับตีสองและนี่คือร้านสุกี้
อืม ตี๋น้อยเราอยู่ที่สาขาบางเขนนะหรือว่าง่ายๆก็คือเยื้องๆกับสี่ปทุมนั่นเองเราเห็นว่าเขาเปิดเนี่ยนานมาก
เออ เออ
ช่วงเวลาชั่วโมงของเขาเนี่ยนานมาก
สิบเจ็ดชั่วโมงนะจ๊ะ
สิบเจ็ดชั่วโมงเราก็เลยอยากมาตอนที่ร้านเนี่ยกำลังอีกไม่กี่ชั่วโมงปิดเพื่อที่จะดูว่าวัตถุดิบของเขาเนี่ยมันยังดีอยู่หรือเปล่าหรือมันเหมือนกับร้านปิดวัตถุดิบก็กำลังจะหมดและไม่ลงของหรือเปล่าไม่รู้ตอนเนี้ยหมื่นหนึ่งอ่ะให้เลย
อืม เออ ไม่รู้ค่ะ โอ้โห เดี๋ยวปิดร้านเลยใช่ไหมกินเลย
หมื่นหนึ่งให้แล้วกลับเลย ไม่ไหวละ
จริงไหมเนี่ย
จริง
เพื่ออะไรเด็กเข็ดดอย เงินก็ไม่ได้สักบาทหนึ่งเนี่ย เขาไม่ได้จ้างเรานะ นี่มากินยังต้องจ่ายตังค์นะจ๊ะ
ใช่
เออ
อ่ะเรามาดูว่าจะเด็ดหรือจะ
ไป ดอยเยอะมาก
ดอย
นี่สั่งแบบทุกอย่างที่เขามีในเมนู
เอ่ออันนี้คือทุกอย่างที่มีในเมนูแล้วนะแล้ว
และดูคุณภาพดีมาก
ดูดูจากดูจากสายตาแล้วเนี่ยคุณภาพเขาดีมากเลยนะ
ดีมากนะสี่สิบแปดเมนูสำหรับร้อยเก้าสิบเก้าแล้วคือแต่ละอย่างคือมันไม่ได้แย่เลยนะพี่ไก่มันมีกุ้ง
อ่า
มันมีแบบเนื้อหมูเนื้อมันมีปลา
นี่
มีลูกชิ้น ไข่ไก่ก็รวม
ไข่ รวมเข้าไปอยู่ในนี้แล้ว
เออ
คือทุกอย่างเนี่ยรวมหมด
คือร้อยเก้าสิบเก้าบาทอะโอเคนะ แต่ว่าเราต้องจ่ายค่าน้ำเขาบังคับไงแต่น้ำก็จ่ายจ่ายไปเถอะนะ
คือ ดูผักดิยังกรอบกรอบอยู่เลยอะ
แบบ สั่งกุ้งไปหนึ่ง คือทุกอย่างสั่งหนึ่งหมดนะ แต่มันมาแบบนี้ก็เลยถามเขา
ว่าทำไมมันถึงเยอะขนาดนี้ปกติเราเป็นอย่างนี้หรือเปล่าหรือว่าเห็นเรามาถ่ายรายการก็เลยจัดซะเต็มเขาบอกไม่เกี่ยว
เออ เออ คือถ้าเราสั่งไปหนึ่งใช่ไหมแต่ว่าเรามากันห้าหกคนอย่างเงี้ย
เออ แล้วเรามากันห้าคน เออเขาก็จะ
นางก็จะใส่มาให้เลย
เป็นแบบนี้เออก็ดีเหมือนกันนะ
คือหนูว่ามันเป็นเมนูที่แบบคนส่วนมากอะสั่งแล้วสั่งอีก เพราะว่ารู้สึกว่ามันคุ้มหนูว่า
อืม หรือสมมติมากันสองคนแล้วสั่งกุ้งห้าที่อย่างเงี้ยก็จะมาแบบนี้
ก็มาแบบ แต่เอาจริงๆไหมมันไม่ได้สำคัญ เพราะว่ามันกินได้ตลอดมันเป็นบุฟเฟ่ต์ไง
อืมมันสั่งเท่าไหร่ก็ได้
มันไม่ได้คิดเป็นราคาเป็นแบบต่อจานอะไรอย่างเงี้ยน้ำจิ้มมีอยู่สองแบบนะจ๊ะ
ใช่ใช่
เป็นน้ำจิ้มแบบสุกี้ และอีกอันหนึ่งก็คือเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด
ซีฟู้ดน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาดูข้นข้นนะข้นนะ
เออ
อ่าเรามาเริ่มจากชิมน้ำซุปก่อนไหม
เนาะ
หลังจากที่เราใส่ทุกอย่างเข้าไปแล้ว
น้ำซุปเนี่ยมันก็เป็นหัวใจของเรื่องนี้เลยนะ
อืม
จริงๆนะ ถ้าน้ำซุปแบบ โอ้โห กินเข้าไปแล้วแบบสดชื่นแบบ หวานๆเนี่ย
อื
ว้าว
มกินแล้วสดชื่น
ตอนแรกคิดในใจแบบที่เขาบอกว่า ที่นี่นะคะ ไม่ใช่เนื้อไก่ ไม่ใช่เนื้อหมู
เออมัน
มันจะอร่อยเหรอวะ
มันจะมีรสเหมือนสต๊อกไหมมันจะมีรสชาติแบบสต๊อก
เออ เพราะปกติเวลาเราต้มน้ำซุปสต๊อกมันก็ต้องใส่เนื้อสัตว์เข้าไปแบบให้มันหวานเนาะ อันนี้
หวาน
เอาหวานมาก
หวานเลยอ่ะ
อร่อยมาก อืมโคตรเด็ด
เออว่ะเด็ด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 มือหนึ่งให้แล้วกลับเลยไม่ไหวละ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 
เด็ด พอได้กินของอร่อยนะเธอนะ
มันฟื้นมันฟื้นมันฟื้น
มันมาเลยเฮ้ย มันรู้สึกดีจริงๆว่ะเดี๋ยวหนูจะเริ่มชิมจากอันนี้ก่อน
อุ๊ย
อันนี้คือเนื้อหมู เนื้อหมูแบบทอน
อันนี้คือเบคอน
ดูดีมากแล้วชอนดูดิ อร่อย
เหรอ
โอ้โห
ลองชิมดูนี่ดิปกติเวลาเราไปกินอะตับมันก็จะมาเป็นชิ้นแบบอย่างนั้นใช่ไหม
โอ้โห น่ากลัวมาก กลัว
อันนี้ลิ้นหมูหรือว่าตับอะ
ใหญ่มาก
ใหญ่มาก
ไง
อืม
สดไหม
อืมคุณภาพดีด้วยน้ำจิ้มโอเคเลยนะ
ได้ โอเค
อืม
อาจจะไม่ใช่น้ำจิ้มสุกี้ที่อร่อยที่สุด
อืมอืม
ไม่ใช่แต่ว่า
แต่บวกกับไอ้คุณภาพของตับตะกี้นี้แบบดีมากอะ
ของเนื้อสัตว์ เดี๋ยวขอลองแบบจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดผสมกับน้ำจิ้มสุกี้ อันนี้คือสันคอหมูนะจ๊ะ อันนี้ไม่ออกไม่โอเคสำหรับหนูอะ ไม่สุกี้อะไม่ไม่ต้องซีฟู้ด
เหมือนเค็มๆนะ
แปลกๆอะ
มันต้องมาชิมกับ
เออกับไม่แย่เท่าไหร่เออต้องกินซีฟู้ด
มันต้องมาชิมกับซีฟู้ด นี่
เอ้ยแต่พอกินกินเปล่าๆก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่
หอยหอยหอยถือว่าตัวใหญ่มากๆเลยนะเนี่ยจุ่มซีฟู้ดไป
เออ ของเขาดีนะเนี่ยพูดจริงจากใจเลย ของเขาดี
น้ำจิ้มสุกี้เด็ด
ดีค่ะดีมากอ่ะ
น้ำจิ้มซีฟู้ด ดอย
ดอยเลยค่ะ
อันนี้มันหวานหวานเค็มๆไปนิดนึงอ่ะมันไม่เปรี้ยวปี๊ดแบบซีฟู้ดอ่ะไม่รู้นะมีความรู้สึกว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดมันต้องกินแล้วแบบเปรี้ยวนิดนึงอ่ะอันนี้มันมันออกหวานเค็มมากกว่า
เออใช่ใช่น้ำซี ใช่ใช่เข้าใจ เออเออ เข้าใจเข้าใจเดี๋ยวขอกินเกี๊ยว เป็นคนไปกินแบบ บุฟเฟ่สุกี้ที่ไหนก็แล้วแต่ต้องกินเกี๊ยวเพราะชอบกินเกี๊ยวมาก
อืม ยังไง
ดีมาก
เอาจริงๆอย่าอวยอย่าอวย
จริงอวยอะไรล่ะตังก็จ่ายจะไปอวยเขาทำไมคุณภาพเกี๊ยวข้างในคือแบบเนื้อหมู คือเป็นดีอะเอางี้ดีกว่าถ้ารู้ว่า วัตถุดิบเขาคือดี
เนื้อนะฮะ จุ่มเข้าไปน้ำจิ้มสุกี้
เหนียว
ดี
ดีเหรอ
อืม
ตอนนี้ผู้จัดการยิ้มมุมปาก
ไม่อันนี้ไม่ได้อวยอะไรเลย
อวยไม่อวยจริงๆ
ไม่อวยจริงๆ
ไม่อวยมันดี
คือพยายามหาที่ติอยู่
อันนี้คือหมูไม้ไผ่ใช่ไหมคะหมูไม้ไผ่อันเนี้ยเขาบอกว่ามาแล้วต้องกินใช่ไหม
อืม อืม
จริงเหรอ มา
เหมือน
มันคือหมูสับก้อนเขาก็ปรุงรสมา อร่อย
นี่นี่นี่
มันไม่ใช่หมูเด้งนะมันคือเหมือนหมูสับก้อนๆแต่มันจะพริกไทยพริกไทยหน่อย
ถ้าหมูเด้งเนี่ยมันจะเกาะตัวดึงๆหน่อย
ถ้าหมูเด้งมันจะแบบ เออมันจะเหมือนแบบลูกชิ้นอ่ะอันนี้ไม่ใช่อันนี้หมูสับ
อันนี้ อืม
อร่อย
อืมเอ้ยชีส
ได้หมดเลยอ่ะชีสเออเว้ย
เออเราต้องลองอืม
นี่ ชีสอันนี้คือหนูสั่งไปหนึ่งแต่เขาให้มาแบบนี้เพราะว่าเรามากันเจ็ดคนนี่
อืม เพราะเรามากันเจ็ดคนไง นี่นะ
เอาให้สุกก่อน
นี่
แล้วยังไงต่อ
เราให้มันละลายแม่มันเริ่มละลายแล้วเนี่ยหุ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 ยโอ้โหนี่
โอ้โห คือคนไม่กินชีสคือจะเห็นแล้วจะขนลุกมากๆอ่ะ
อืม อืมไม่ใครชอบชีสอยู่แล้วอ่ะ
เออ
มันไม่ดีไม่ได้อ่ะ
นี่อีกวิธีหนึ่งที่จะกินนี่นะหมูสุกๆแล้วก็จุ่มลงไป
นี่โอ้โห
โอ
โอ้โห
้นี่ โอเค
อ้าวทำไมตะกี้ของเราร้อนจัง
คุณว่าชอบกินชีสมั้ง
เออ
เราเลยชอบ
เราชอบกินชีสไง
แล้วให้มาขนาดเมื่อกี้นี่นะอืมบอกเลยว่าสะใจมาก
จริงปกติไปที่อื่นให้นิดนิดนิดหน่อยหน่อย
ไม่แล้วคือแบบบางร้านถ้าอยากได้ชีสต้องเพิ่มตังค์
ใช่สิบบาทสิบบาทอะถ้วยละสิบบาทอะ
ใช่ไหม เออบาทสิบเก้าบาทยี่สิบเก้าอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ไม่ต้องเพิ่มเลยใช่ไหม
อันนี้มันรวมอยู่ในนี้อยู่แล้ว
โอ้แจ๋วมากอะ
นี่พูดจริงนะเนี่ยมากินแล้วไม่รู้จะติอะไรเลยอันดับแรกที่อย่างเดียวที่ติดคือติคือน้ำจิ้ม
เออ น้ำจิ้มซีฟู้ด
อืม
แค่นั้นเองอะ
ที่เหลือรู้ว่าคุณภาพเขาได้แบบได้แบบได้จริงๆ
เออ นี่ขนาดมาตอนแบบตีสามตีสองตีสามนะที่แบบร้านเขากำลังจะปิดแล้วอะคุณภาพทุกอย่างมันยังโอเคมากๆเลยอะ
อืม ดีมากเลยอะดีไม่รู้จะติอะไรเลยจริงๆขอให้มาลองเขามีหลายสาขามากไป search เอาเองละกันมาลองกันเอาเองนะจ๊ะสุกี้ตี๋น้อยจ้ะพูดอีกรอบนึงตรงนี้ว่าต้องจ่ายตังค์นะจ๊ะ
นึกออกป่ะ โห ต้องอย่างเขาไม่ได้จ้างอันนี้
ไม่ได้จ้างมารีวิวใดๆทั้งสิ้น
ไม่รู้จะสาบานด้วยอะไรเลยเขาไม่ได้จ้างจริง
นะ เรามาด้วยความที่เรารู้สึกว่ามันเป็นร้านที่มันแบบมันดัง
อืม
แล้วคนก็มากินเยอะหลายคน
ไม่มันดังมันนานแล้วคือที่เนี่ยเป็นสาขาแรกของเขาซึ่งเปิดมาแล้วสามปีหลังจากเปิดมาสามปีขยายเร็วมากอ่ะแล้วเราก็เลยแบบอยากมาลองว่ามันมันถูกอย่างเดียวหรือว่ามันอะไรอร่อยจนตาสว่างตอนนี้กลับบ้านไปนอนหลับสบายอีกรอบหนึ่งละ
เออ ใช่ มันจะ เออ ไม่ได้ จริงอร่อยแบบคุ้มค่าที่แหกที่ตาตื่นตอนตีตีสองอะเอางี้นี่แหละ
คือผมไม่แนะนำนะฮะว่าจะหลับแล้วอยู่ดีๆตื่นขึ้นมากินตอนตีสองเออมันไม่ไม่จำเป็นต้องขนาดนั้นเขาเปิดตั้งแต่เที่ยง
ใช่ เขาเปิดเขาเปิดแต่เที่ยงถึงตีห้าก็ว่าไปจะมากินมื้อเที่ยงมื้อเย็นมื้อแบบหลังเมาหรืออะไรก็ว่าไปนะจ๊ะ
เออ ตอนไหน ใช่ ไม่มีปิดช่วงกลางวันอะไรใช่ไหม
สิบเจ็ดชั่วโมงมาเลยจ้ะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบวกนู่นนี่นั่นแล้วสองร้อยห้าสิบห้าวันนี้ถือว่าสุกี้ตี๋น้อยสำหรับเราหนึ่งสองสาม
เต็มเต็ม เด็ด
ขอบคุณมากนะคะอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
โอเคเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าเวลาเดิมอร่อยเด็ดเข็ดด๋อยไปก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ
นี่นะฮะที่นี่เนี่ยเวลาเราเรียกพนักงานเราตะโกนเรียกเขาอย่างนี้เขาไม่มานะเขามีธงให้เหมือนเหมือนไกด์อ่ะเหมือนไกด์อ่ะ
เออ เออเออมันไกล
อ๋อผม้เรียกคนโน้นผมเรียกคนโน้น
โอ สั่งอะไรเพิ่มครับผม โอ้ยกลัวชน โอ้ยสมน้ำหน้าตัวเอง
พี่เขาถึงต้องหันมามองว่าฮารุนี่มันปกติดีไหมอย่างเงี้ยเออ